เป็นที่ฮือฮาแล้วก็เป็นคลิปไวรัลในโลกโซเชียลอย่างมากนะครับคุณผู้ชมครับทั้งไทยและต่างชาติเนี่ยเขาฮือฮาคลิปนี้กันมากเป็นคลิปที่หนุ่มชาวกัมพูชาคนหนึ่งเนี่ยเขาเปิดเมนูพิสดารครับ รับประทานเปลือกทุเรียน ที่หนามแหลมๆเนี่ยแหละครับจิ้มกับน้ำพริก ยอดแชร์ยอดชมเนี่ยทะลุหลายหมื่นครั้งเลยนะครับกลายเป็นคลิปไวรัลที่โด่งดังในโลกโซเชียลนะครับหลังจากสมาชิกชาวเน็ตชาวโซเชียลเนี่ยทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยเขาพร้อมใจกันแชร์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างสนุกสนานครับเมื่อกลุ่มวัยรุ่นชาวกัมพูชาเนี่ยเขาทำคลิป กินเมนูแปลกๆขึ้นมาในช่อง YouTube นะครับช่องหนึ่ง ที่ชื่อว่าสุขินไลฟ์สไตล์นะครับแล้วก็เพจ Facebook ซีดาที่มียอดผู้ติดตามเนี่ยหลักพันคนนะครับโดยในคลิปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการโชว์นำอาหารประเภทต่างๆเนี่ยมากินจิ้มกับน้ำพริกครับซึ่งดูแล้วมันไม่น่าจะเข้ากันได้ไม่ว่าจะเป็นขนมเค้กหรือก้อนน้ำแข็งนะครับผ่านการถ่ายทำแบบสไตล์บ้านๆครับคุณผู้ชมเหมือนกับเหล่ายูทูบเบอร์สายกินในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยแหละครับแต่มีอยู่คลิปหนึ่งครับที่กลายเป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้นะครับเมื่อหนุ่มผู้จัดรายการเนี่ยเขาโชว์การกินเปลือกทุเรียน ที่ยังคงมีหนามเต็มไปหมดนะครับด้วยการนำเปลือกทุเรียนเนี่ยไปจิ้มกับน้ำพริกอย่างอร่อยอร่อย แม้หลายครั้งจะเห็นความพยายามในการที่จะกัดที่จะกระชากเปลือกทุเรียนท่ามกลางการเอาใจลุ้นจากชาวเน็ตชาวโซเชียลเนี่ยว่ามันจะกินได้ไหมนะครับเขาก็ลุ้นกัน หลังจากคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปแล้วคุณผู้ชมสมาชิกในโซเชียลจำนวนมากเข้ามาถูกใจหลายหมื่น คนหลายหมื่นครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็แชร์ด้วยเสนอเมนูพิสดารต่างๆนะครับให้กินคู่กับเมนูน้ำพริกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยำก้นยุงแบบขดจิ้มน้ำพริก ใบไม้แห้งจิ้มน้ำพริกบ้างต้นกระบองเพชรจิ้มน้ำพริกหรือไส้เดือนจิ้มน้ำพริกไหมลองดูนี่เข้ามาเชียร์กันครับลองให้ลองไส้เดือนไหมนะครับหรือจะเอายำก้นยุงใบไม้แห้งไหมลองดูเพราะว่าทุเรียนก็ลองมาแล้วนะครับหนามเต็มก็ไปจิ้มไปกินพยายามจะกระชากชิมให้ได้ เปิดพิสดารจริงๆแปลกนะครับมันจะตำปากเอาไหมหนามทุเรียนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็กลายเป็นไวรัลในคลิปทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศอยู่ในขณะนี้นะครับข่าวไว Thainews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ